สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากิน <coughs> เขาพูดไว้เลยคือ ไอติมมาม่ากันนะคะ
มันเป็นยังไงวะเนี่ย
มันเป็นราเมน ไอซ
อุ้ย
ซอส
มันมีอะไรบ้าง มาม่า
เราต้องหรืออะไรนะ
ไอติมมาม่า
ดูก่อนว่าเขาพูดไหม แล้วก็ต้องใส่
เขาทำยังไง
ผงกับซอสลงไปเอ้ยแต่ว่าอย่าใส่ผงอันนี้เยอะมันจะสำลัก
ใส่ผงกับซอสลงไป เหรอ
ใช่ เฮ้ยแต่ลองใส่ครึ่งหนึ่งก่อนได้ไหมลองกินเปล่าๆก่อน ลองกินเปล่าๆดูนะคะ
เป็นรสชาติยังไงไหนมาดูสิ
หนูลา
ฮะวานิลาเหรอ
มั้ง
อืม
อร่อยอ่ะชอบอ่ะ
แล้วอันนี้เขาทำมาเพื่ออะไรวะ
อย่าเพิ่งกินหมด
<laughs> ผงอะไรอ่ะ
ใส่แค่นี้ก่อน เวลากินเข้าไประวังมันสำลักนะ
ทดสอบก่อน
หนูเคยเห็นเขา กินพร้อมกัน
ทดสอบรสชาติของมันเป็นยังไง
อย่าตักเยอะ
<coughs> อืม
สำลักไหมอ่ะ อย่าทำดิ เดี๋ยวมันสำลักจริง
ไม่อร่อยอ่ะ แต่ก็อร่อยอยู่ ไม่ใจผงอันนี้ได้ไหม
แม่ควรใส่แล้ว
เหมือนกินมาม่าเลยอ่ะ
อืม
เหมือนกินไอติมรสมาม่าเลยอ่ะ
ก็มันเป็นรสมาม่า เฮ้ยอยากกินรสเปล่าหมดดี หนูจะกินอยู่
ผงขึ้นจมูกมาก อืมซอสอะไรวะเนี่ย เค็มๆอ่ะ เอาไปกิน
ไปตำกันได้นะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะ
อยู่ที่อะไรนะ
อยู่ในควีน ค่ะ
Dairy Queen มันเป็นจั่งใดนี่
เอาไปล้างน้ำออกไหม
ไปล้างน้ำได้ปะวะ
อืม เฮ้ยไม่น่าใส่เลยอ่ะ
พอพอจบข้าว อืม
เอ้า
<laughs> ไปซื้อรสวานิลามากินกับโจประสันเพิ่นจม
อร่อยมากเลยค่ะ
อืม